ผมกลับบ้านมา
อะไรอ่ะ
ถุงเปล่า
ลุงนี้กลับบ้านบ่อยๆดีกว่า อย่างนี้เหรอ
ใช่
มาอะไรนะ
ทำอะไรมาโอกก่อน
พี่ทำอะไรอ่ะอะไรหล่นน่ะ
ที่ไม่ อะไรอ่ะ
พี่อะไร
ที่ไม่ได้ทำอะไรเลยมะ
อ่ะ พี่กระเป๋าพังแล้ว
ผมกลับบ้านมา
อะไรอ่ะ
ถุงเปล่า
ลุงนี้กลับบ้านบ่อยๆดีกว่า เอ๊ะคืออะไร
กลับบ้านมาแล้วหายไปจากบ้านกี่วัน
หลายวันเลยโอ๊
เฮ้ยเอามา
ย เฮ้ย หมา เป็นหมาอุ้ยหนูอยากได้อยู่วันนี้ แต่ว่าเป็นอีกทรงนึง
เป็นเด็กน้อยเด็กน้อยกลับมาบ้าน
อ้าวไม่ได้มีเงินซ่อนอยู่ในนี้ด้วยเหรอ อ๋อไม่มีนี่นะ
ไม่ <laughs> เอาเงินอีกเหรอ
ไม่ได้เหรอ
เงินไว้คราวหน้านะ
พี่จุ๋มเลยนะมันมีเรื่องต้องกลับบ้านอีกแล้วเหรอ
ไหนจะไปจี
สายมีแค่นี้เอง
ใช่ เอา
มาอะไรนะ
ทำอะไรมาโอกก่อน
พี่ทำอะไรอ่ะอะไรหล่นน่ะ
ที่ไม่ อะไรอ่ะ
พี่อะไร
ที่ไม่ได้ทำอะไรเลยมะ
อ่ะ พี่กระเป๋าพังแล้วกระเป๋าพัง
ทำไมกันน่ะ อุ้ยบูทำมา
พี่ซื้อของไอ้ก๊อฟ7A มา อะไรอ่ะของเก๋
โอเค
มันหักแล้ว
ใช่เหรอ
หนูยังไม่ได้ทำอะไรเลย
มันเพิ่งมา ได้ของมา เอาใหม่เอาใหม่
เวลาใส่ยีนเข้าเลยนะเนี่ยคุณบุ๋ม
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวเอาไปเกมก่อน เป็นของอะไรนะ
ของกอ ก๊อปปี้
และแล้ว อันใหม่ ก็ส่งมาถึงนะครับ เดี๋ยวเอาไปให้เขากันเมื่อวานหลังจากที่หูมันหักนะเขาก็เปลี่ยนใบใหม่ให้เลย ตลกอ่ะนอนอยู่ที่เดิมเลย
ไม่ไหวหรอก
มาแล้ว น้องมาแล้ว
น้องส้มแล้วเหรอ
น้องใบใหม่ ใบนี้ต้องไม่พัง ได้อะไรมาไหนทำตัวเหมือนไม่รู้สิ
ไม่รู้ได้ไงเมื่อวันนั้นได้มา
แกะกันแกะกัน เดี๋ยวดิหลุดจ้ะ
ไม่หลุดแล้ว
ดีอ่ะ
ไม่ใช้เหรอ ขอบคุณค่ะ
ไม่หลุด ไม่หลุดแล้วค่ะ อะไรอ่ะ